4,000 แล้วครับไม่กินได้ไหม
ไม่กินก็ เก็บไว้ก่อนแช่ตู้เย็นไว้
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน มาแล้วฮะตัวนี้จะ clean หรือเปล่ากระเซ็ตครับ standby อยู่ หลบได้หนึ่งทีจิ้มมาสวยๆจากตรงแอส และจะชักไคเยอร์ฮะน่าจะปล่อยแล้วแกเซ่ขึ้นไปมองพูดถึงในเรื่องของการทำ wave ข้างบนแล้วครับ แล้วก็ทำคุม2 buff เลยพี่เสก
ใช่ครับ contest ยากนะครับ เพราะเงินห่างค่อนข้างเยอะครับ ยอมทำ creep เอา tower บนแรกมาครับ
เงิน 5,000 ครับ โอ้โห 2278
จะดูเอามันพี
มากี้ค้ำให้เต่าเอ็กฟอนไลน์ข้างหน้า3คนแล้วคนตีบ้านสกัดก็ตีได้ครับ ไปกันต่อตรงนี้ โอ้โหถึง
โอ้โห โดนอีกหมัดหนึ่งด้วยไม่ตายครับซีนอนเอามันพี่
ไล่ไล่ไล่ถึงตรงนี้แต่ว่าตรงนี้มันจะลึกเกินไปเอาม่อนพียังไม่ตายฮะโอ้โห
โอ้โห เหนียวจริงครับเอามันพี
แต่ว่ากราเซนก็ไปติดมาร์กี้ครับ
โดนจังหวะการกดดันนะครับ โอ้โหเมื่อกี้นี้พยายามจะเลี้ยงเลือดแล้วจะตีให้ตายครับแต่ราเอาเซนางิครับซัตเทนดูดเลือดก็มาได้ครับ
กดดันจริงครับกับช่วงตังห่างประมาณ 4,800 เลยครับเกมนี้
เอาพี่มีโอกาสเล่นกับกูดาวของตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับ
โอ้พอมันเป็นทาร่านะมันค่อนข้างแตกต่างจากหน้า draft ที่เรามองตอนแรกนะพี่เสกอย่างพวกแบบสกัดบ้างเอ้ยเป็นตัวของซูก้าแล้วก็นาคอส
เอาอันติมายัดโดดใส่นะครับตอนนี้เกมนำเนี่ยเขาจะยัดเอานะครับ
น่าจะมาอีกเม็ดหนึ่งด้วยฮะเรดขึ้นมาเป็น3เรดบิลแล้วด้วยครับตรงนี้ตี tower แบบ clean ๆไปแล้วคิมเซเซตรงกลางเมื่อกี้ flick ใส่นะ
จะตาย
แล้วตายจริงรอบนี้ครับเพราะว่าต้องเลือกหลบจะหลบดาบหรือว่าหลบ skill แล้วตรงนี้โดนช็อตกันไปจ่อๆกับตัวอีเรสดินเกตถอยมาหาตำแหน่งแล้วซูมใส่หนึ่งทีตามมาที่ตัวของเต่าเอ็กฮะยืนค้ำอยู่หน้าบ้านแล้ว
โอ้โห
PSG ต้องหาโอกาสพลิกจังหวะมาให้ได้บ้างครับ
พยายามจะไปเซตให้เพื่อนนะครับ
ตัวแค่500
ก็ยังได้เบรกเกมมาแต่ว่า trade กันไปครับระหว่างแอชกับคิมเซนเซ
โอ้โหเมื่อกี้มาร์กี้ warp ต่อหน้าซีนอนนะแต่ว่าไม่ได้เช็คมุมครับ
โอ้โห ยิงโดนเฟกเพย์แล้วซีนอนวิ่งอ้อมมา
ข้างหลังจะมาปิดแล้วอีเรสน่าจะมีโอกาสตายสูงรอบนี้ flicker ไปก็ไม่พ้นแล้วครับแกเซ่ปิดได้ดีแล้วจะตามต่อหรือเปล่าย่อใส่ไปก่อนหนึ่งทีมีเพื่อนตามมานะข้างหลังกำลังมามีเวลาไม่มากครับกับตัวพีจีทาร่าเข้าข้างหลังสกัดเข้าข้างๆแต่ว่าเอาวันพีตรงนี้โดดใส่ตีตีกดซิลเลโฟกัสมาแล้วเลือกตรงไหนมาร์กี้พยายามดักอยู่แล้วเหมือนจะดักลำบากล่นระยะตัวเองด้วยตัว
แล้วเต่าเอ็ก ทาร่า
flicker มาแล้วตบตรงนี้ไม่โดนตบไม่โดนนะไอ้ชายใหญ่ตรงนี้แต่ว่ายังติดผีเสื้ออยู่ฮะ
เอาตบไม่โดน เอาแต่โดนคีปตี โอ้โหแล้วโดนผีเสื้อพร้อมคีป โอ้โห
โอ้ไม่ผีเสื้อก็คีบแล้วแต่น่าจะเป็นผีเสื้อเมื่อกี้
damage มันพอแล้วระเบิดผีเสื้อครับ เป็นสกอร์เบรกอีเรสได้เบรกกิมเบนเซไปครับ
แต่อาจจะต้อง contest ให้ได้บ้างครับกับการที่สู้หน้า objective ตรงนี้ครับ การ sentinel แล้วสำหรับตัวอีเรสหมดแล้วไม่โดนด้วยฮะชูดบาสของเฟกเพย์
พยายามจะรวมกรุ๊ปหาเงินครับ
บ
A red team tower has been destroyed.
โอ้ยซีนอนยืนอยู่ข้างหน้านะ
ยิงไปโดนกาเซ็ต
ผมว่าน่าจะรอดไอ้แง่งๆข้างหลังนะครับพระคุมเนี่ย มีลงมีรูอยู่
พยายามจะเอา2 object นะครับตรงนี้ เรียกพีวิ่งข้ามมาจากการทำ map แล้วครับ
ไปกับเกมได้ค่อนข้างดีกว่าในช่วงของ timing 13นาทีแรกนะครับ
PSG ไม่อยากเสีย2 buff นะครับพยายามจะ contest ครับ
โอ้ยย้อนสวยครับเฟกเพย์แล้วตามมาตัดตรงนี้โดดใส่หน้าทันทีกับ2 front line แล้วโดดตรงนี้คิมเทนเล่นกันอยู่กันด้านล่างแต่ดูไฟด้านบนกันนิดหนึ่งฉีกกันมาแต่ว่าเต่าเองยังไม่ตายแกเซ็ตเจ็บอยู่แล้วตรงนี้ไปโดนติดเชือกแต่ก็แชมป์ถอยมาแต่ว่าเมื่อกี้มี
โอ้โหมังกร
flicker ตามมาและมันก็ได้สกอร์แล้วเสียไปถึง2คนเลยฮะสำหรับอีเรสแล้วก็เต่าเอกครับ
ทำได้สวยครับสำหรับ PSG ครับในจังหวะนี้ โอ้โหเบรกมาได้ครับด้านซ้ายครับเอาอีกไล่คิมเซออกไปเลยครับ
A red team tower has been destroyed.
LP พยายามจะเอา2 buff นะครับทำ wave บนแล้วก็ตามครับแต่ว่า PSG ไม่ยอมให้ครับ
เขาไม่สนทั้งมาร์กี้ทั้งอาร์มอนพีเลยนะ
ใช่ครับไปเล่นแนวหลังเลยครับ
แนวหลังอาจจะต้องระวังกันนิดนึงฮะอีเรส
เราไปเปิดใส่ก่อนด้วยนะครับแต่ว่าเจ็บมาเยอะกว่าครับตอนเปิดใส่คน โดนสวนมา PSG ได้ตั้งล้ำอยู่ครับไปถึง God Slayer แล้วครับเกมแรก อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดครับเงินที่นำมามันจะเริ่ม
14 นาทีครับ โอ้โห เอาดีฮะแอดก็เจ็บอีเรสก็โดน
เจ็บทั้งคู่ครับ
ดูเงินแอดดิครับพี่เสก
เงินแอส 10K ดาบแดงครับแรงมากครับ
เร็วมานี่
เรื่องถึงตัวก็โซโล่เอลสูได้อะ
ได้เลยอะฮะ
ชุดเดียวครับ
อยู่ที่แค่ว่าต้องถึงหรือเปล่า
โอ้โหมาร์กี้บอกขอทำคีปก่อนแล้วซีนอนยืนโซนได้ดีด้วยนะครับ
เข้าเวฟร่างรอแต่ว่าก็มีปัญหาในเรื่องของ SP นิดนึงครับ ตรงนี้ เอาวันพีทำบนครับมากี้ทำข้างล่างอาจจะต้องพึ่งตัวของอีเรสเนี่ยนะครับ ถ้าทำ damage ได้เยอะๆก่อนช่วง team fight ก็น่าจะได้เปรียบมาเล็กน้อยครับโอ้โหเอาอ้าวถึงตายหรือเปล่าแล้วหมุนมาตรงนี้เจอคิมเซนเซโอ้โหยกล้อออกขวาไปก่อนนะกับทางฝั่งของ
อ้าว
แกเซ่ครับ
แล้วโอ้ยมันผีโดนเรบูมสวนมาคือกราเซตเนี่ยโหนหาแต่คิมเบนเซเลยนะครับ บอกคิมเบนเซเล่นไม่ได้เนี่ย damage ขาดไปเยอะครับ โอ้มาแรงมากครับทางด้านของกราเซตเวลาโหนมาแต่ละครั้งแล้วมีตัดเลือดด้วยนะครับ เอาวันพีที่เงินนำมาต้นเกมตอนนี้ scaling กลับมาเท่ากันแล้วนะครับเลเวล15ครับ
เปิดก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นด้วยครับ
ใช่ครับ
ช็อตเดียวฮะโมเมนตัมเริ่มกลับมาพี่จี โดดไป900แลกไปคนละหมัดซัดไปคนละทีและเกี่ยวรออยู่โอ้โหหลบผิวจริงอีเรสดีเอเกตตรงนี้ถอยมาได้กับ1 ultimate ของเฟกเพย์เหมือนกันครับ
แลกกันครับ ulti แลก ulti ครับ
เอามันพีดักรออยู่เหลี่ยมเดิมครับ
ซีนอนจะมาแก้หมุดครับ
ตีตีนี่เอาหมุดออกทีละจุดก่อน รู้ว่า
แล้วมันพี
วันพีกดสติลเรทโฟกัสบวกล็อกชิวเอาชัวร์ไว้ก่อนลามากี้เป็นเล่นกับตัวแอสเลือดอยู่คนละจังหวะเท่าๆกันนะ
แต่มาร์กี้โดน เพจกันทุกจุดครับ
ไม่ง่ายไม่ง่ายฮะซีรีส์นี้ เอาใหม่ฮะปักหมุดใหม่ก่อน
ส่ง location ถูกป่ะปักหมุดไปก่อน
แจ้งผิดอดีพี่ส่งผิดที่ ละมวยขึ้นหน้าไปขึ้นหน้าไปเหมือนเดิมแล้วตรงนี้งัดกลับมาไวบิดฟูรี่มาต่อยเต็มๆแล้วหายเลยชุดเดียว้โอ้โหคอมโบคู่หน้ากับตัวสองฟอนต์หลายอะวันพีกับตัวมาร์กี้ไล่ไปที่ตรงแอส
เห็นหรือยัง โอ ย
แล้วสูมมาตรงนี้โอ้
โอ้โห 3,000
ยทำไม
เมื่อกี้สกายยีรอดไปนะครับแล้วคิมเซนก็ไวพอที่ flicker หลบเหมือนกันครับ
เสียเปรียบตรงที่ว่าไม่มี jungle นะฮะไม่มีพันนิตไว้เล่นแล้วเขาจะเล่นคนหรือว่าโซนก่อนซีนอนหาข้อมูลอยู่
อุ้ยเลสเจ็บครับ
โยนสวยโยนสวยและซีนอน flick มาขอทุ่มหนึ่งทีแต่ว่าอีเรสยังออกไม่ได้อยู่กดล็อกชิวยื้อไว้แต่ข้างหน้าเอาวันพีนะซูมตรงนี้อีเรสซูมโดนด้วยฮะเล่นกันมาต่อแล้วเหมือนจะเล่นยากแล้วกับจังหวะตรงนี้แล้วล้มไปทีละคนเสียไปถึง3คนตั้งแต่ตัวแกรสเซ่ตายไปก่อนแล้วตัวแอสแล้วฟิกเกอร์ออกมาตัวอีเรสทำเรื่องสวย 4คนเลื่อนเหลือแบบปริ่มๆไม่ตายสักคนเบคอนไทม์ครับ
โอ้โหสไน สกาย โอ้โห โอ้โหแบ่งไฟกันได้ดีครับ แล้วตัดสินใจจะเอาก๊อตก่อนครับ
โอ้น่าจะได้อะรอบนี้
พอกลับไป regen จะกลับมาบุกก็ไม่ทันครับคีปไม่ได้ทำไว้ครับ
แต่จะจบหรือเปล่าต้องว่ากันอีกทีนึงครับ
โอ้พยายามทำกันได้สวยแล้วนะครับจังหวะการเซตเข้าแล้วมวยรอบนี้กินเซเบรกได้ครับ เสียเลือดครึ่งหนึ่งก็จริงแต่ว่าโยกตัวเองออกทันแล้วทิ้ง damage ไว้แล้วต่อ damage กันกับมาร์กี้แล้วปิดกราเซตไปก่อนใน play ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะไหลไปแล้วสกายอีก็โดนเข้าถึงตัวด้วยครับ
ulti ช่วยได้เยอะเลยครับจังหวะไถมานะ
ใช่ครับ
เสียจังหวะในการเล่นของแกเซตพอสมควรเลยครับแล้ว2คนที่เข้าไปคืออวอนพี
แล้วเซนอนน่ะตอนเข้าไปอัดตัวอีเรสอะอีเรสไม่ได้ยิงเซนอนนะ
และมาร์กี้
snipe ข้ามมังหลังก่อน
ใช่อะ
โอ้โห
ยิงไปโดนเฟกเพย์นะครับในระยะที่ค่อนข้างน่าจะสุดปลายเลยครับ แต่ยังมีความหวังอยู่ครับ PSG
ยังได้เล่นเกมตั้งรับอีกก่อนครับตรงนี้ต้องจัดระเบียบตั้งรับให้ได้ครับ
ต้องแกะจังหวะการเล่นให้ได้ครับ พอเสียแกเซตไปมันบีบให้ตัวเองต้องเล่นแหละครับในจังหวะเมื่อกี้
ใช่ครับอุ้ยเฟกเพจเจ็บครับ โดน snipe โดนช็อตอยู่ครับ
แล้วโอ้โห รอบนี้ไม่โดนไม่เป็นไร tower ไล่มาก่อนเอาว่าพีขึ้นหน้าสูงข้างล่างยิงฟรี มีพยายามเคลียร์อยู่สาวตรงกับสกายยีแล้ว tower ตรงกลางน่าจะต้องแตกไปก่อนนะมีเต่าเอกคำคีไพ่แต่อีเลสจะไม่ตีบ้านนะเลยที่จะงัดคนไว้ก่อนคนตีบ้านอยู่ไหนนั่นไงฮะตีบ้านนะสองชายชัก
แล้วรอตัวบนมาด้วยครับตัวม่วง
สองชาย โอ้แล้วมันฟาดสายฟ้าฟาดผ่านเข้ามาแล้วสูงดอกนี้2091
ค้ำอยู่นะครับ เอาพียังไม่มี ulti ครับยังเล่นไม่ได้ครับ
น่าจะได้แค่2ทางครับ
ยังมีแถว3นู่นเลยครับวิ่งอยู่ครับ
โอ้ยมันโดนข้างหลังได้ยังไงฮะซีนอนยังยืนบังอยู่เลย
อู้จะไหน ต้องรอมันม่วงตัวไกลเลยครับถ้าจะเอา3ทาง
น่าจะไกลอยู่ครับ
จะเอาจบเลยแล้วตัวกลาง
รับตรงนี้ซีนอนบอกว่าอย่ามาอย่ามาเจอกระเบื้องผมก่อนและเกี่ยวกับ tower ไว้แต่ว่ายังเข้ามาไม่ได้สำหรับตัวแกเซ่และอีเรนมันจะยิงสดด้วยนะ
โอ้ยคิดเป็นเซ่
แล้วตามสวนมาตรงนี้กดล้างแบบได้สวยแล้วย่อกับ tower มาเต่าเอ็กมีโอกาสตายสูงเดสเกตตรงนี้ถอยมาแต่ว่าอีเรนยิงแรงเกินไปได้มาหนึ่งชีวิตก่อนและเกี่ยวเข้ามาตรงนี้มีด้านหลังเหมือนกันนะกับมาร์กี้และอัลมอนพีเข้าไปยืนค้ำไปอยู่ชีวิตที่2เกิดมาติดคิวแต่ก็ล่วงอยู่ดีโดน shutdown ไปโดนสูบมาตรงนี้อีเรนยังอยู่อีเรนยังอยู่เช่นเดียวกันตรงนี้ก็ยังมีถึง5คนยังไม่ตายฮะก่อเกิดเสียไป2เสียก่อเกิดไป2คนครับ
เต๋า โอ้ยยังฟิกออก โอ้โหก็เกิด เสียก็เกิด แล้วไม่ได้ไปเอา tower ด้านบนให้เป็น3ทางครับทางด้านของเบคอนไทม์ครับ
โอ้โหรอคีบบนเล่นได้แต่ว่าเลือกที่จะเล่นเลยครับ
เอาเอ็กไปลึกกันมากับตัวอัลมอนพีครับ
ตรงกลางตรงกลางรอดูตรงกลางรอดู
โอ้ยจะบีบครับ
เดี๋ยวจะใส่อยู่เหมือนกันนะครับอย่างนี้
อากิมเซ่โอ้ย
แต่เป็นฟูรี่ปัดไปก่อนครับ อาจจะโฉงฉ่างกันไปสำหรับเบคอนไทม์ครับ PSG ได้ wave ขึ้นมาทำได้ดีอีกรอบหนึ่งครับ
ต้องถอยครับเพราะอีเรสติด wave ขวายาวๆอยู่ครับ
wave ซ้ายก็กลางๆนะครับไม่ใช่เลน
โอ้ดูมาร์กี้ครับ
ที่เสียเปรียบครับ
แล้วเอามันพีโดนโอ้ย
โอ้โหคนละทีครับ
เสียติเลยครับ
และ มาร์กี้ถ้าจะไปเล่นกับมาร์กี้ก็มาร์กี้ซื้อได้นานเหมือนกันนะครับ
นะครับต่อ
เอาตัวรอดไปได้เยอะครับ
แต่มาร์กี้
เราสะบัดรอเลยฮะไม่อยากมายุ่งครับอย่ามายุ่ง
แต่ข้างบนเอามันพีก็ดันสูงไว้ก่อนครับ
อ้าวอ้าว
ติดกำแพงหรือเปล่า
แล้วน่าจะติดครับ แล้วเสียเกาะเกิดฟรีหรือเปล่า
ไม่ตายแล้วจะสวนด้วยครับ
โอ้ย มาร์กี้ก็เกือบตายนะ
ใช่ครับ
แล้วรอบนี้เอาเจ็บเหมือนกันนะโยนระเบิดไปกับตรงเฟกเพย์แล้วสูบดอกนี้สีนอนเลือดหายไปเยอะครับ แล้วเกิดดอก2ฟิกเกอร์หลบมาแล้วมีคนตามไปอยู่สับตรงแอดแลกมาชีวิตตรงนี้ฮะตัวอันประคัดไปต่อยทิ้งไปก่อนหนึ่งทีคิมเซรอดตายไปได้แล้วตรงนี้โอ้โหบอกเลยว่าเหลี่ยมจัดแล้วคนทำได้คนเดียวเต๋าย่อมาตรงนี้รับไปก่อนชุดใหญ่แล้วโดนตรงนี้กระเบื้องไถข้างหน้าไปวิ่งไม่ออกแต่ว่าสไลด์ออกไปทางขวาได้สับเกาะเกิดมาด้วย
แอตาม โอ้โห แล้วอีเลสยิง
สู้มันตรงนี้ยังไม่ถึงตายแต่ว่า
คิมเบนเซ่ครับแข็งเกิดเคียว โอ้โหแล้วต่อยแทบ
1,000 7,000น่าจะคลีนนะสำหรับเบคอนไทม์
เฮ้ย แล้วมาร์กี้เอาแกเซ็ตไปก่อนด้วย
แล้วสุด โอ้โหแล้วเพื่อนเอาเกาะมาให้ด้วยตรงนี้มีสายฟ้าฟาดตามมาซีนอนโดนวิ่งไล่ต่อสกายยียิงสวนต้องยิงสวนแล้วช็อตนี้ถอยไม่ได้ตรงนี้โดดสวนมาแต่ว่ากลายเป็นแอสที่เพิ่งเกิดมาแล้วก็หายลงไปแรงมาตรงนี้แล้วเอาบันพีกดซิลเดโฟกัสมาแต่วีเลสมันก็ยังแม่นอยู่ฮะ
ช็อต เดี๋ยว ผลเยอะกว่าแต่เลือดน้อยนะครับต้องพยายามเอามันม่วงเข้าครับ
เดินตามมาสะบัดมาคีบเข้าทุกทางแต่ว่ายืนไม่ไหวแล้วฮะ damage ของเอลสูมันแรงเกินไปเหลือกันอยู่2คนเหลือกันอยู่2คนตรงนี้หลบมาที่สวยขึ้นไปข้างหน้าฮะแต่ว่าสุดท้ายก็กันไม่ได้อยู่ดีเกมนี้เป็นของเจ้าหมูเบคอนชามครับ
ขึ้นนำก่อน1-0ครับจากการปิดเกมตรงนี้26 นาที 43 วินาทีโดยประมาณครับโอ้โห ตึงเหลือเกินครับเกมนี้ครับต้องบอกว่าจุดสำคัญเลยในตอนที่ไปจับคิมเซนเซติดหลุม
เกมแรก
object ตรงนั้นน่ะ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนของได้ไวขนาดนี้อาจจะเป็นคิมเซนเซที่เสียก่อนแล้วโมเมนตัมเปลี่ยนนะ
ผมว่าด้วยพลังการเงินที่นำกว่าเล็กน้อยช่วง 80,000 เนี่ยมันมีโอกาสสับได้ประมาณนี้แหละ
แต่ก็ต้องแม่นด้วยรักษาแม่นด้วยไง
ใช่โอ้โห
แล้วเขาโยกดีนะเขาหนีแอสออกพุ่มบนเรสใช่ไหมตอนเปลี่ยนของแล้วแอสตามสุดอ่ะเขาต่อยแล้วเขาโยกมุดกลับมาที่พุ่มข้างหลังที่มีเพื่อน
จริงๆเกมเนี้ยดาร์มาเป็นตัวเปิดนะ
ใช่
เป็นตัวตามต่อ <laughs> โดนตลอด
แต่โดนไป โอ้โห damage อีแลสเกือบ 300,000 เหมือนกันครับ 35.7% นะครับ
ใช่ฮะเอลสุนี่ก็เกือบ 300,000 นะก็พอกับตัวของสกายยีเลย
แต่เฟกเพย์ก็เกือบ 400,000 ครับ
โอ้โห
37.9 แล้วอีลินสกายยีก็ 250,000 เหมือนกันเรียวมาแอสก็เกือบ 200,000 อ่ะ
นี่ 28 นาทีแต่ว่า
ใช้ได้กันดีมาก
คือมันมีความทะเลาะกันเรื่อยๆพี่เสกในระหว่างเกม detail ตรงนี้ขนาดตัวของโอเมก้าเนี่ยรับ damage 350,000
ใช่แล้วแต่ว่าจริงๆคือฝั่งนู้นน่ะฝั่งเบคอนไทม์อ่ะขึ้น 200,000 ไป3 คนอ่ะมี 300,000 ด้วยมั้งนี่อีเลสครับ MVP of the game ครับเกมนี้
โหก็ถือว่ามีความกดดันนะเพราะว่า damage หลักๆเนี่ยน่าจะมาจากเขาด้วย
ครับ
ถ้าไม่อยู่เนี่ยก็ไม่น่าจะไหวเหมือนกัน
ก็มันมี play ที่คิมสไตล์เดียตายอ่ะ
ครับ
เกม push กลับมาทาง PSG เลยนะครับ
ใช่ครับ
PSG เล่นดีมากแล้วนะครับตั้งแต่ตอนตั้งรับด้วยนะครับ
ผมว่าเล่นดีเลยครับ
ใช่ครับแต่เมื่อกี้เป็นประสบการณ์เบคอนไทม์ด้วยที่ไม่มาเล่นหน้าก๊อตหมดละ
แบ่งฝั่งกันเล่น
เอามาร์กี้อ่ะไปอัดอยู่กับตัวของคลาเซตเลยแล้วมาร์กี้บอกเอาตะป่าอยู่เนี่ย
<laughs>
มันก็เล่น contest ตรงนั้นน่ะยาก
ใช่ครับ
แล้วเอาแกสเซตไปด้วยไง
ไม่รู้จะเป็นใครไปอ่ะมันต้องเลือกได้1คนตรงนี้ชมไฮไลท์กันก่อนนะกับเกมแรกยาวนานถึง28นาทีครับ
นะครับ